สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
เธอช่างมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา ถ้าเธอให้รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby ถ้าช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ
ครับผมก็ได้กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ กับรายการ WorkpointTODAY Play ซึ่งวันนี้เราก็มาในธีมคาวบอยคาวบอยใช่ ซึ่งเป็นธีมของ
เพลงที่ 4
ใช่เพลงที่สี่ของเรานะครับ
คือเพลงว่า
มีความหมาย My Treasure ครับผม
ใช่ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ฟังกันแล้วนะ แล้วก็ได้ไปดู MV กันแล้วด้วยนะครับผม
ฟังหมดแล้วเวลาเนี้ยฟังกันหมดแล้วดูกันหมดแล้ว
เฮ้ย
ดู MV คนอื่น
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่อ่ะดิ
ถามภาพ
ไปต่ออย่าท้อ
Oh you are my treasure
คือเพลงเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เราเป็นเพลงปิดอัลบั้มเนาะเพลงที่สี่ของพวกเรานะครับผมก็จากที่เพลงไม่ได้ไม่ได้ เพลงโลเล
คุยแก้
คุยแก้เหงา แล้วก็
My Treasure
เธอมีความหมาย
My Treasure นะครับผมใช่ก็เดี๋ยวพี่จะขึ้นลิงก์ให้กดอะไรวะ hard sell เหรอเราเล่น
คือเราอยากให้เพลงนี้มันเป็นเพลงที่มีความสุขมีความสุขแบบเพลงปิดอัลบั้มอยากให้คนฟังแล้ว
ใช่
happy อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเหมือนกับเพลงให้กำลังใจนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าเพลงเพลงนี้มันเป็นเพลงปิดอัลบั้มซึ่งได้เล่าถึงจุด
เริ่มต้น
เริ่มต้น
จนถึงแบบหน้าแรกของบัม
แรก
Checkpoint แรก
ใช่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 ไม่มันคือเหมือนเล่าตั้งแต่ต้นเลยว่าเรากว่าจะมาถึงทุกวันเนี้มันผ่านอะไรบ้างอะไรเงี้ยใช่แล้วก็แบบเหมือนกับว่าเป็นการเตือนพวกเรากันเองว่าไม่สามารถปล่อยกันไปได้นะอะไรเงี้ยใช่
ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วอะครับ ความแบบเธอมีความหมาย My Treasure อีก way นึงเราก็อยากจะสื่อถึงบรรดา ALIS ด้วยครับ เพราะว่าเป็นปิดอัลบั้มของ Milestone แรกของพวกเราเราก็รู้สึกว่าขอมอบเพลงนี้ให้พวกคุณด้วยละกันอะไรอย่าง
เพราะเธอมีความหมาย
My Treasure yeah
เป็นคนคุยแก้เหงา
เฮ้ย
My Mr. Lonely อะไรวะ
เป็นประสบการณ์ใหม่และประสบการณ์ที่ดีครับ ให้พวกเรา ATLAS ได้ลองอะไรใหม่ๆครับ แล้วก็เชื่อว่าในอนาคต พวกเราทั้ง 7 คนจะได้มีส่วนร่วมในเพลงหน้าขึ้นอีกเรื่อยๆ ครับผม
ผมก็รู้สึกดีที่พวกเราได้มีส่วนร่วม
ส่วนร่วม
ส่วนร่วมในผลงานชิ้นนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมาก ๆ ที่โปรดิวเซอร์แล้วก็ทาง Executive Producer และทุกคน ให้อะไรให้เราได้ทำนะครับ ก็รู้สึก happy มาก ๆ ครับผม
สำหรับเพลงนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โฟที่เป็นคน produce ให้ แล้วก็พี่กอล์ฟ F Hero ที่เป็น Executive Producer กับ Daddy K นะครับ
แล้วก็
ใช่
Daddy K you know yeah
และที่สำคัญอย่าลืมขอบคุณทีม choreograph ของพวกเราดีแมนี่แอบพี่ซายคิตตี้เคนะครับผม
K
เป็นพี่น้องกับ Daddy K
ใช่
ยังอีกเหรอเอาอีกเหรอ
เอายังเล่นอยู่
ยังเล่นอยู่
ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่
เธอจริงๆ ที่เธอเป็นเธอแบบนี้
ใน MV เห็นว่าแบบมาธีมคาวบอยเอา
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
ลิ้นผักลิ้นผัก มาในธีมคาวบอย
ครับผม
ให้เล่า ให้ฟังนิดนึงว่าแบบในธีมคาวบอยตรง
ผมชอบมากเลย
ก็เล่าถึงธีมคาวบอยนี้ดีกว่าว่าเป็นที่มาที่ไปยังไงมันเกี่ยวอะไรกับ My Treasure ใช่ไหม ก็คือเหมือนตอนแรกเราคิดว่าเราจะเป็นโจรสลัด
ใช่
เพราะว่า My Treasure เราก็ต้องคิดถึงโจรสลัดก่อนอย่างแรก
ใช่
Treasure
ใช่ล่าสมบัติ
มันคือต้องคิดถึงโจรสลัด
ใช่แล้วตอนนั้นก็คือตอนที่เขาให้เราเริ่มแต่งเพลงด้วย
ใช่ก็เลย
แล้วก็เลยแต่งเพลงว่าเออเราออกไปทะเลกันดีกว่า เราเธอเป็นกัปตันในเรือเรานะเออสรุปเป็นไงคาวบอยเว้ย
ใช่ก็ประมาณนั้นแล้วก็พอเราเห็นว่าโอเคเพลงก่อนๆหน้าเรามีไปทะเลกันมาเยอะแล้ว ก็เลยอยากลองเปลี่ยนอารมณ์ดูบ้าง ก็เลยมาคิดถึงทะเลทรายครับคือเป็นคาวบอย
เพราะคาวบอยก็ตามหาสมบัติเหมือนกัน
ใช่ ก็ตามหาสมบัติเหมือนกัน ซึ่งเราเป็นคำถามปลายเปิดดีกว่าว่า แต่ละคนจะไปตีความว่ายังไงในเพลง My Treasure นี้นะครับผมสำหรับพวกเราอาจจะตีความว่า เออ คนคนนั้นอาจจะเป็นสมบัติของเรา หรือว่า กำลังแย่งสมบัติกันอยู่ก็ได้นะครับผมใช่
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยตอนจบเราเห็นระเบิดใช่ไหมแต่ว่าเราไม่รู้ไงว่าจบยังไง
ใช่
หมายความว่าไงหมายความว่า
ระเบิดดับ
ไม่ใช่ หมายความว่าเอาจริงการตามหาสมบัติเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันไม่ได้แบบ
ใช่
เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายว่าจะ ผลจะเป็นยังไงอย่างน้อยเราก็มีความสุขที่ได้ทำมัน
ใช่
จริงๆอ่ะเส้นทางมันโรยด้วยคอนกรีต และ อย่ามาต่อย
ก็เลยอาจจะไม่ได้ง่ายมากขนาดนั้น
มีไฟแดงด้วยได้ปะ
มีไฟแดงไฟเขียวไฟเหลือง
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ไม่ แต่ว่าอันนี้ตีความหมายอีกอย่างใช่ไหมแต่ผมมาตีว่าระเบิดมันไม่ระเบิดใช่ไหม
ตีกลองปุ้งปัง
ระเบิดไม่ระเบิด
ระเบิดไม่ระเบิดใช่ไหม ซึ่งมันอาจจะมีแบบ next chapter
ใช่ก็ต้องรอติดตามดูว่า จะมีเพลงอะไรต่อไปนะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบ เอออัลบั้มหน้าจะเป็นยังไงหรือเปล่าเขายังให้เราทำอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ทีมงานจดละ
เขาตั้งใจให้ตอนจบเราเชื่อมกับเพลงต่อไป4EVE ป่ะ
เฮ้ย
แต่ถ้าเกิดดูดีๆ จริงๆ ใน MV เรามี Easter egg 4EVE ด้วยนะครับทุกคน ในท่อนของผมกับพี่ภูมิที่จะเห็นโปสเตอร์ของ
มีป้ายประกาศจับ
ใช่ เป็นแจสมินแล้วก็มี 4EVE หลบๆ อยู่ข้างหลัง
แต่จับยากเกินเพราะงานยุ่งมาก
จับยากเกินงานยุ่งเลย
อาจจะเป็นอัลบั้มหน้าเนาะอาจจะเป็นอัลบั้มหน้า
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมา
นี่พี่เจ้าคนนี้
ไหน
ปล่อยเธอไปไม่ได้
พอ
ให้แต่ก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นท่ากอดไว้คือต้องจับเอาไว้
เฮ้ยมีความหมาย
อ่ะ ใครเออร์วินก่อนแพทก่อนแพทก่อน
ชอบท่อนเฮโอเอ
คือ
หมายความว่า
หมายความว่า
ฉันจะจับเธอให้ได้
เออ
เอ้ยกับฉันจะจับเธอให้ได้มันเข้ากันแต่ไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นท่าที่แบบเอ้ยเราจะควงเธอกลับมาหาเรานะ
นาย
ผมชอบท่อนมิวออน ดูเจยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
มัน
ไม่ค่อยชิน
ไม่ค่อยชินใส่หน้าเลย
ไม่ค่อยชินเท่าไหร่แค่อะไรนะ
ให้เตรียมใจรับเอาไว้ก็
เตรียมใจรับเนี่ยรับแต่ว่ารับไม่ทันรับไม่โดนก็เลยขึ้นมาบน
ปล่อยใหม่มา
พอแล้วมันโอเคท่าที่ชอบได้แล้ว
ประมาณนั้น
ภูมิดีกว่า
ของภูมิเป็นท่าทุกท่าที่มีเนี่ยครับที่ปุ๊บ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 มี cutting มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า หลายคนจะแค่ cutting ธรรมดาไม่ใช่ cutting หมายถึงกล่องต่างๆกล่องสมบัติการหางงซับซ้อนประมาณนั้น
เออวินเลยดีกว่าตอนนี้เออวินพร้อมแล้ว
ผมยังไม่ค่อย move on จากสมบัติตะกี้เท่าไหร่ ของผมไม่มีอะไรยากครับทุกคนรู้อยู่ดีความหมาย ให้ตาย ปืนชี้ลงชี้ขึ้น
ยิงตรงไหนก็โดน
ยิงตรงไหนก็โดนปั้งเข้าหัวตัวเองก็
ตายแน่นอน
ให้ตาย
ให้ตายให้ตาย
โอเค
ไม่แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ความหมายในเพลงมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยให้ตายแบบให้ตายไปเลยมันคือเป็นแบบให้ตายสิอย่างเงี้ยพระเจ้าให้ตายให้ตาย
อย่างเงี้ย
ปล่อยเธอไปไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ใช่เดี๋ยวคนจะตีความหมายผิดไง
เดี๋ยวจะโหดร้ายเกินอ่ะเจ๊
เอาล่ะ มีเหลือท่าไหนบ้าง
ท่าภูมิไงตอนเริ่ม
ท่าภูมิตอนเริ่มได้ท่าภูมิตอนเริ่มตึ้งตึงตึ้งตึงตึ้งไม่มีสิ่งใดอันเนี้ยมองไม่เห็นไม่มีสิ่งใดสวยกว่าตึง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 ไม่มีคำใด
ไม่มี
ไม่มีคำใด
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
คือตอนเริ่มอ่ะมันเป็นท่อนที่ภูมิเองก็ต้องหาเหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็หาด้วย
คือที่เขาจับสายคือเขากำลัง
ใช่หาเบาะแส
หาเบาะแส
ซึ่งเราก็คือช่วยหา
จริงๆแล้วมีฉากที่ภูมิดมด้วย
ดมด้วยเหรอ
ตัดออก
มีชิม
ดูว่าเหมือนกับเวลาเราหาแผนที่หาสมบัติมันก็ต้องชิมดูว่าอยู่ตรงไหนมันใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เฉียบ
แต่ดมนี่แปลกๆนะ
พอละไป
ให้ผมชอบท่านี้นะ
เฮ้ยหาพื้นที่
แต่ผมไม่ได้เต้น
ไม่ค่อยชินเท่าไหร่
ใช่เพราะว่ามันแบบ
เรามีท่านี้ด้วย
เป็นทางที่เราจะไปกันต่อ
นี่เป็นตัวอย่างที่ผิดในการเต้นนะครับ
ใช่เพราะเราไม่ได้เต้นไงเพราะผมไม่ได้เต้นไงต้องให้พี่นายเป็นคนทำ
เดี๋ยว
อ๋อต้องให้แท็เป็นคนทำ
ไม่เป็นไร
คือจริงๆแล้วมันแบบเป็นปลายเปิดเหมือนกันท่าเนี้ย
จริงทุกท่าแหละทุกท่าก็คือมีความหมายเหมือนชื่อเพลง
ถ้าดัดเป็นโจรสลัดก็ได้นะท่าเนี้ยเป็นท่าแบบไม้พาย
อ๋อ จ้วง
คือเอางี้สุดท้ายแล้วอ่ะทั้งโชว์อ่ะทั้งเพลงเราอ่ะมันมี detail ที่ทุกคนอ่ะดูแล้วก็แบบอาจจะตีความหมายเป็นยังไงก็ได้มันเยอะมาก detail เยอะมากจริงๆเพลงนี้เยอะสุดแล้วใน4เพลงเราอยากให้ทุกคนอ่ะไปลองดูมันก็เขียนเรียงความส่งพวกเรานะครับ
การบ้าน
You are my treasure Oh you are my treasure เธอฉันมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ
ก็ฝากซิงเกิลที่ 4 ของพวกเราด้วยนะครับ เธอมีความหมาย My Treasure สามารถ stream ได้ทุกแพลตฟอร์มแล้ว แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางเหมือนเดิม atlas_official_th เหมือนเดิมนะครับ
ครับผมก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อ ๆ ไปด้วยนะครับ ทาง ATLAS Official เช่นกันครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับเรามี challenge เป็นแบบ
น่ารัก
เต็มเพลงกับแบบน่ารักน่ารักที่พวกเราคิดนั่นเองก็จะมีของ Official นะ ATLAS Official ก็จะมี challenge ต่างๆ ที่พวกเราทำกันไว้แบบเดี่ยวแล้วก็แบบกลุ่มด้วยนะครับผมอย่าลืมมาเต้นกันนะครับ แล้วก็สำหรับของพวกเราเอง atlas members นะครับผมก็จะมีเป็นแบบนั่งเต้นน่ารักน่ารักอยากให้ทุกคนเข้ามาลองเต้นกันมี2เวอร์ชันนะครับ
ครับ แล้วก็อย่าลืมอัลบั้มนะครับ ตอนนี้กำลังจำหน่ายอยู่
XOXO Shop
XOXO Shop ครับผม
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ ต้องให้ได้เธอมา ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา